สวัสดีค่ะฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดนครพนมแล้ว
เนนมาผู้เดียวบ่
เพิ่นเฮ็ดอันคอกงัวว่าท่านแล้วเพิ่นสิตามมา
คันทางเพื่อกระคาด
เออ ลุงสิทำการอันซีดพ้นอันเฮ็บซีดพ้นอันมัด อยู่ในเฮือน <laughs> เพราะว่าหมามันเข้าไปอยู่ช่วงอันเพิ่นก่อ มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาชม เฮ้ย วัน โอ้ รอเรียนออมบ้านแท้ ช่างกำลัง เร่งมือ <laughs> โอ้ย คักขนาดบัดนี้ ปาด กลับมาบัดนี้ใส่ประตูแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ พี่เด <laughs> หน้าต่าง ทางนี้ไปได้บ่ค่ะ ไปได้บ่ค่ะทางนี้ ไปได้ดีเนาะ พามาดู โอ้ ทาสี แม่บอกว่าเหลือเคลือบ เงาว่าสัน โอ้ กระจกสีเขียวใสมันก็แทบมองบ่เห็นเด้ว่าเป็นสีใส อันนี้ก็ใส่เป็นบานเกล็ดแล้วก็มุ้งลวด อันนี้เป็นประตู แล้วก็เป็นระแนงครัว โอ้ เบิ่งเสา เบิ่งเสาเบิ่งเสาอย่าพาน้องมา มันขิว พุ่นพาไปพุ่นไป ออกไปข้างนอกพุ่นมันขิวสี นี่เสา แน่นนั่นสิให้เพิ่นใส่อันเป็นอิฐแต่งอิฐแดงคือจังอันตรงนี้ ตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวมาเบิ่งสังกำลังเล็งเก็บงาน อันนี้เป็นโรงรถค่ะ โรงรถตรงนี้กำลังทำ โอ้ ปาดเบิ่งสังเพิ่นเฮ็ด <laughs> ติดมุงลวดบ่จ้า โอ้ คัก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 ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็น อันนี้เปิดเข้าไปได้บ่คะนี่ ห้องน้ำเข้าได้อยู่เนาะค่ะ ฮะ โอ้ย <laughs> มาพ้นอย่างย่ำนี้ พี่เด ไปออกทางพุ่นดอกเพิ่นสิพ่นยาพะนะ <laughs> อันนี้ห้องครัวค่ะ โอ้ ใส่ระแนงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าซิงค์เคาน์เตอร์ครัวคือยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามันไม่ทัน <laughs> เอาเท่าที่ทันก่อน อันนี้เป็นห้องครัวโอ้ตู ชึบ โอ้ นี่ไง อันนี้เป็นหน้าต่าง หน้าต่างห้องโถง อันนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟ ก็ใส่เป็นมุ้งลวดใส่นี้ เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็เป็นฝ้าเพดานแบบหลุม ตอนนี้ระบบไฟก็ ใช้ได้แล้ว อันนี้เป็นห้องนอน พี่น้องเบิ้งสีล็อกข้างในมันจะเป็นสีอ่อนกว่าสีข้างนอก อันนี้ข้างในค่ะ ยังไม่ติดขอบบัว ตรงสเปคเลย ตรงสเปคที่อยากได้นะ งามบ่สัน <laughs> ปลากระได <laughs> นี่เราเปิดไฟซิ โอ้ โอ้เปิดไฟแล้วค่ะ นี่เปิดไฟแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นม่านพับ ม่านพับม่านพับอ๋อเพิ่นกระ ติดมุ้งลวดให้เบิดเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน ประตูบ้านก็แน่สิเน้นเป็นไม้สีวอลนัทสีเข้มแบบนี้ ห้องนอนสามห้องขนาดเท่ากัน <laughs> โอ้เพิ่นกำลังติดบัวบ่จ้า ซ่องเนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ เด้เพิ่นเฮ็ดซอยกันคนละแผนกคนละหน้าที่ <laughs> อันนี้แผนกติดบัว นี่ บัวเราก็จะเป็น สีนี้เราเลือกเองเป็นสีไม้นะคะ เป็นลายไม้ เบิ่ง โอ้คักคักคัก หน้าต่างห้องก็จะเปิดออกไปแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแบบเปิดออกไปแบบนี้
ห้องนั้นแล้วเหรอ ห้องนั้นแล้วเหรอยัง
ยัง ยังบ่แล้ว
โอ้
อันนี้เป็นประตูหน้าบ้าน ประตูใหญ่หน้าบ้าน
ติดเบิ่งพระเราลง
เพิ่นกำลังสิติด เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
มันขึ้นเบิ่งพระเราลงจะเป็นหยัง
โอ้ โห อันนี้แล้วนี่ อันนี้ติดบัวแล้ว ห้องนี้เปิดไฟดูหน่อย ปาดไฟมางามแท้ป้า นี่ไฟอันนี้มันเป็นแบบคิดตัน
คือนะเปิดแต่เนี่ยนะ
งามงาม เออ
หุ่ง ก็คือมันสิงามอันนี้ก็เว้นเนาะ
เออ ห้องบักใหญ่นึงได้ มันยามไปเตี้ยไอ้แคมมากอะมานอนพี่ก็ได้ขันจะเปิดแอร์ นอนได้เบิด
มันทาย
ยามพี่น้องเข้ามากอะมานอน เดี๋ยวแน่สีอันนี้ปะแน่สีอัน กันห้องแบบ นี่ไหมเอาไว้บัดยามห้าเทือมีแขกมา กันมองนี่ ที่มันเป็นผนัง PVC ไหมแบบยูเข้ายูออกได้แล้วก็สิติดแอร์มองนั้น มันก็สินอนได้อีกเป็นห้องนึงโอ้ยบักกว้างประมาณ3 เมตรคูณ3.5 เมตรถึงบ่ เดี๋ยวจังให้เพิ่นมาวัดแล้วก็สิกัน
มันเปล่าเนาะห้องครัวมันใหญ่เนาะ
ไงกว้างไปกินข้าวอยู่พุ่นเลย
ใช่ไหม เออแม่อยู่แม่ละท่านให้เรานอนแล้ว
เออ จ้ะ หมอก็ลองนอนห้องนี้ไปเลย คะแนนมาเนี่ยก็สินอนนี่ ดีกันนี่
นอนใส่ได้หมดมีพัดลมแล้ว
นอนได้เบิดนี่บักกว้างนึง <laughs> นี่ ใกล้เสร็จแล้วบ้านใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นประตูหน้าบ้านนี่เด้
เพราะคุณไผ่แล้วมันจะเป็น
ประตูสั่งทำพิเศษนะคะ สั่งเฮ็ดต่างหาก นี่ หน้าบ้านก็ประมาณนี้เลย
เรียบได้ที่บ่นี่นะ
ระวัง อย่าฟ้าเหยียบข้ามดองข้าม
ได้อยู่เหยียบกระเบื้องเหยียบกระเบื้อง
ได้ เรียกกระเบื้อง
กระเบื้อง
เออข้างหลัง
โดด
แล้วก็ดองข้าม
ยังไปดึง ข้างหลังยังจะไปต่อมาอยู่นั่นแหละก็ได้เหยียบหมู่บ้านเนี่ย
จ้า เฮ็ดให้ในเด้อพ่อเด้อ
โอ้ยกับผู้จักแล้วน้องคนมันหลาย
คนมันหลาย
ค่อยเอาพุทธมาได้ช่วงนั้นน่ะ
เรียบร้อย
ว่า
พุทธมาได้ยินแต่เจ้าว่า
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้เบิ่งนะคะว่าช้างมันเก็บงานฮอดไสนะคะ ขอกำลังใจแล้วก็ ฝากติดตามหน่อยนะคะทุกคน <laughs> มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแนนไปเบิ่งเวียกทางเฮือนลุงก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งดาวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ